มาดูความคลั่งรักของคู่รักในวงการบันเทิงกันหน่อยนะคะโอ้ยบางคนเนี่ยรักกันปานจะกลืนกลินจนความรักกลายเป็นความฮาไปซะได้
อืม ค่ะ ใช่
อาจารย์
กลืนกลินเลยนะ
กลืนกลิ่น
กลืนกินกลืนกินนะคุณผู้ชมนะคู่แรกค่ะมาเริ่มกันที่หนุ่มฮอตของดิฉันเลยหนุ่มก๊อตจิรายุ
ค่ะ อืม เออ
โอ้ย
บอกเลยนะว่าโอ้โห
คุณโบ
จะบอกว่า
หวานใจเขาก็มีเป็นตัวเป็นตนแล้วไม่ต้องโอ้โหอาหากันนะ
ใช่ คนนี้ไม่ได้สามีแห่งชาตินะเป็นสามีแห่งจักรวาลไปแล้วจ้ะ
ใช่จ้ะแล้วก็เนี่ย
เออ
เออ
แล้วก็เป็นหวานใจของสาวโบเบญจวรรณด้วยถ้าพูดถึงคู่นี้แล้วนะบอกเลยนะคะว่าความหวานนี่ทะลุเพดานไปเลย
เออ
ย้อนไปดูใน Instagram ของทั้งคู่ก่อนหน้านี้
โอ้โห
สายตามองกันคือมองอะไรก็เป็นสีชมพูไปหมด
อืม
รูปหวานๆนี่เต็มพื้นที่ไปหมดเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวกอดเดี๋ยวหอมเนี่ยรักกันปานจะกลืนกลินไหมล่ะ
เออกลิ่นเข้าไปเลย
นะและคลิปล่าสุดที่หลายคนพูดถึงเห็นแล้วไม่รู้จะรักหรือจะฮาก่อนดีให้คุณผู้ชมได้ดูพร้อมกันค่ะ
อืม โอ้โห
โอ้โห เขาก็มีมุกกันเด้อ
ใช่เขาก็มีมุมหวานๆสวีทกันบ้างอะไร
เออ
ค่ะนี่ไงเออ
แบบนี้
เห็นคลิป
ทะลักเลย
น้ำลายหกเลยเป็นไง
เนี้ยแล้วแบบ
อืม
เห็นคลิปนี้แล้วแบบไม่รู้ว่างอนก๊อปอะอะไรก็ไม่รู้ว่างอนเขาอะ
เป็นไรอะยายเรือนเออเขาเป็นแฟน
งอนเขาทำไมอะ
เขารักกันอะแต่ฉันงอนอะโอ้งอนก๊อตอะ
กันเออ
แต่ผู้ชายคนนี้ยิ้มทีนี่โลกสดใสมากเลยเนาะ
โอ้ โอ้นะคะน่ารักทีเดียวมาต่อกันที่รุ่นเล็กลงมาหน่อยแล้วกัน
เออ
ค่ะ
นิกกี้ณฉัตรค่ะกับก้อยอรัชพรความหวานคู่นี้บอกเลยโอ้ยไม่เบานะจ๊ะไม่เบาไม่แพ้เพื่อนเลยถึง
อืม
อืม
แม้ว่าตอนนี้จะออกมาเปิดตัวคบกันอย่างเป็นทางการนะแค่ไม่นานเท่านั้นแต่
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยก็ทำคอนเทนต์หวานๆออกมาให้เราได้ดูกันเยอะแยะเลยแต่ต้อง
อืม
ใช่
บอกเลยนะว่าตั้งแต่นิกกี้เขาคบกับก้อยเนี่ยดูนิกกี้เขาจริงจังนะแล้วก็ให้เกียรติมากๆเลยแถมยังนี่ขยันปล่อยคลิปมาโชว์ความน่ารักด้วยนะคะก็ตามสไตล์แหละไปดูคลิปกันค่ะ
แปลว่าอะไรอ่ะ เออ
ค่ะ
เดี๋ยวนะไอตอนแรกเนี่ยจับมือคิดว่าจะมาหอมใช่ไหมมาดมที่ไหนได้ยืมมือเธอไปเก็บขี้หมาหน่อยจ้า
อ๋อ ใช่
จ้ะ
น่าเอ็นดู
น่าดูอ่ะ
ถูกต้องคุณผู้ชมปิดท้ายด้วยตำนานคนคลั่งรักสายฮาค่ะ
ค่ะ
ตาแจ๊ดชวนชื่นและยายแจงภรรยาคนสวยคุณผู้ชม่
คะ
คู่นี้เขารักกันมากนะเวลาเขาดูในโซเชียล
อุ้ย
ทั้งหอมทั้งกอดทั้งลูบกันโอ้ตลอดเวลารักกันแบบนัวเนียมากคุณผู้ชม
จ้า
ค่ะ
ล่าสุดนะคะสาวแจงเขารักสามีมากเลยคุณผู้ชมเลยเกิดภาพนี้เกิดขึ้นนะคะ
ยังไง
นี่เลยค่ะนี่ยื่นมือเข้าไปนะคะพากันเข้าไปบีบสิวกันนอกสถานที่เล้
โอ ย
ยนี่กระโดดขึ้นไป
รักกันขนาดนี้เลย
ปั๊บแบบนี้เลยนะคะแล้วดูที่มือคุณแจ๊ดเขาด้วยนะคะดึงเสื้อลูกสาวไว้ ไม่รู้ว่าแบบลูกช่วยฉันด้วย
ช่วยพ่อด้วย
อันนี้มันบีบหรือว่าไงคะ นะคะแต่เห็นได้เลยว่ารักกันจริงนะคะบ้านนี้นะคะแล้วก็เป็นสายฮาคลั่งรักนั่นเอง
ไม่รักจริงนี่บีบสิวให้กันไม่ได้นะ
ถูกต้อง
มันต้องไว้เนื้อเชื่อใจกันนะ
ค่ะ
เจ็บเนาะ
ค่ะ